สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสังปติสามิราสังสิโม
ดัง ๆ
ทุงมะหงมาจะมหาเทวาสะเพยะหาปะยายังติ
ตั้งใจ
หงมาจะหงมาจะมหาเทวาอภิวาปาภวังตุมิมหาพุงโยมหายาโภภวังตุมิ อิติปาหุหะติหุหะมะอะอุนะโมคุคายะ วิยะวิยะหะโย วิยะโคนายัง วิยะแห่งสา วิยะคาสี วิยะคาสา วิยะอิอิโยคุขสะมานีมานะคุขสะสวะโหสังปฏิสามิเป็นปุปปะปะหาหาอิ
สาธุด้วย
สาธุปะคุ ขอให้มือ ขัตตีช่างว่างมีมอเตอร์ไซค์ยศใหญ่ มียศใหญ่ค่ะ ชาคูชาคูชาคู
<laughs>